เฮ้ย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 ใครดูคลิปนี้อยู่น่ะไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้กดได้นะคนหนึ่งไลค์ถ้าไม่กดแล้วก็ เอารออะไรอ่ะกดดิเฮ้ย เฮ้ยเซ็งโหไปโดน dungeon กระดูกมาไม่เห็นมีของอะไรล้ำค่าเลยนอกจากกระดูกมีแต่กระดูกนั้นเลยเฮ้ยหมั่นไส้ตีคนของร้านเลยฮะเฮ้ยตีได้ไหมฮะเฮ้ยตีฉันทำไมฉันทำผิดนะผิดทุกอย่างเลยหัวโล้นอ่ะเอ้ยหัวล้นล้นล้นเลย เฮ้ยลุงเงี้ยเวลาไปลงเหมืองดีกว่าเอากระดูกมาทำอะไรทำเป็นปุ๋ยเหรอฮะโอ้มันก็โตไวแล้วเอ้ยจิ๊กซอว์ของมันเนี่ยเอ้ยอย่าจิกนะจิกอะไรโอ้ยผมก็แค่เขาเรียกว่าการโดมันคือจิตวิญญาณมันอะไรมันก็คือการจิกอะนะจิกอะไรลุงโถยคิดมากไงลุงโอ้ยก็แค่โดเฉย วันนี้โห <laughs> สภาพนี่เอ้ย เอาล่ะกลับบ้านไปนอนดีกว่าพักผ่อนพักผ่อนเฮ้ยแต่ What is that เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะไม้มาสุดเฟี้ยวโอ้ยมานี่ต้องเจอไม้มาสุดเฟี้ยวไม่นี่เป็นไง ไม้มาสุดเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทำไมอยู่มีซอมบี้มาบุกหน้าบ้านอ้าวเขานี่ครับเขานี่ครับเขานี่ครับ เขานี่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 ไอ้กระจอกไอ้นี่เข้ามาดิกระจอกไอ้กระจอกนี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาได้ มาได้จะมาเยอะอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะดีกว่าไม่ เป็นไงกันละไป เป็นไง อะไรกันเนี่ยเฮ้ย จะกลับบ้านดีๆมันเจออะไรอ่ะมันต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆเลยเฮ้ยไอ้นูบ เฮ้ยมันเสียอะไรอ่ะเพื่อนเสียอะไรฮะนี่บอกมามันเกิดขึ้นนูบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะไรฮะแล้วทำไมซอมบี้หน้าบ้านอ่ะเฮ้ยแล้วซอมบี้เหรอเฮ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นมันไม่ต้องมาเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนุ๊บทำอะไรมานุ๊บ ก็ไม่ทำอะไรเพื่อนก็ไปเดินเล่นหาของอะไรก็เอากลับบ้านมา ก็นั่นแหละนั่นคือปัญหานายเอาอะไรกลับบ้านมานุ๊บ นี่ไงเพื่อนเมื่อคืนเนี่ย เฮ้ยนี่มันหัวกะโหลกปีศาจนี่หว่าเอ้ารู้ได้ไงอ่ะก็เนี่ยก็ตูผู้ไปลง dungeon กระดูกมาแล้วเอ้ยก็ว่ามันหายไปไหนมันอยู่นี่เองเอ้าทำไงดีเพื่อนเอาทิ้งเลยไหม <laughs> ไม่น่าทันนะต่อให้ได้ทิ้งไฟอ่ะนะนุ๊บทำไมอ่ะมันก็จะตามล่านายดีไอ้ซัมบี้พวกนั้นนะใช่โอ้ปะโถผมขอโทษผมจะไม่เก็บขยะมั่วๆอีกแล้วสมควรแล้ว งั้นเดี๋ยวน้องฝันนี้เอ้ยเอิญไม่ช่วยเลยเพื่อนนะขอร้องมันฉันไม่อยากตายไปนะน่าช่วยแต่ก็คงอาจจะเป็นแบบว่าซอมบี้บุกสักทุกๆวันนะทุกวันเลยโอ้โหเราตอนนั้นเราคือคงหลับไม่ลงเพื่อนนะ ก็จริงตอนนี้อยากนอนเว้ยอุตส่าห์ลง dungeon มาโอ้อะไรเนี่ยเอ้ย อ่ะช่วยได้ช่วยได้เฮ้ยเพื่อนช่วยขอบคุณครับผมจะทำทุกอย่างพี่ทุกอย่างเลยเหรอได้งั้นเดี๋ยวว่ากันโอเคอ่ะนี่ไงขวานของเรานี่ไงขวานน้ำเงินคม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 มานะเพื่อนมันต้องคมคมก็คมคือมันแบบคมคมมันดีนะ เอาล่ะทีนี้ฉันช่วยนายเองเอาล่ะทีนี้ ฉันจะต้องเอาเหล็กไปเผาก่อนทำไมเพื่อนเผาเหล็กทำไมอ่ะน่า อะไรเผาไปที่สิ่งนี้อยู่โอเคนี่คืออะไรนี่ สิ่งนี้ช่วยได้นะช่วยอะไรเพื่อนน่ะ ไม่ได้เหล็กมาแล้วเราต้องทำการสิ่งนี้มานี่ไง ที่ตัดขนใช่ไหมเอ้ยรู้ได้ไงอ่ะแน่นอน เอาละทีนี้ได้ที่ตัดขนแล้วไงต่อ เดี๋ยวมานะจะช่วยสร้างเองช่วยรอดในคืนนี้เอง นั่นคือบ้านต้นไม้ล่ะบ้านต้นไม้ใช่แล้วถ้าเราใช้บ้านต้นไม้ในการเอาชีวิตรอดแล้วก็มันสิ่งที่ดีเลยทั้งตัวซอมบี้ มันคงปีนไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้หรอกเนี่ยบ้านดินไงมันติดกับดินมันลงดินได้แต่ถ้าไปบนต้นไม้ก็แน่นอนรอดแน่นอนเอาล่ะ อันนี้เดี๋ยว โอเคสัตว์เลี้ยงบินได้ฟืดนี่แหละจะช่วยเราสร้างบ้านได้ง่ายขึ้น เอาละทีนี้ก็เดี๋ยวตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อนโอ้โอเคขวานเงินคมๆมันต้องเร็วกว่านี้ มีประสิทธิภาพแล้วพอกับขวานเพชรเลยว่าบอกตรงคือเร็วแรงทะลุมิติมาก ทุบทีเดียวนี่แบบร่วงหมดเลยว่าไม่เสร็จเนี่ยเอ้ย นานไปแล้วเว้ย โอเคแล้วจึ๊บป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 ึ๊บโอเคมาแล้วอุ้ยนี่แหละ ไม้เท่านี้ไม่พอนะมันต้องมากกว่านี้ แต่ก็นะ เราเอาไม้นี่มาแค่มาสร้างบ้านเอาอีกสักต้นแล้วกันเพราะว่าเราจะต้องใช้ไม้พวกนี้ในการสร้างเล็กๆหน่อย เฮ้ยแต่ต้องขุดปกติไม่ใช่กดไม่ได้กดย่อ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  <laughs> บ้าแล้วเอาละขุดให้ได้ว่าเฮ้ยนี่ขุดทีเดียวได้ตั้งเกือบ37ไม้เนี่ย เป็นไม้โซนเขตร้อนก็ดีนะ เอาล่ะทีนี้เราได้มาแล้วเดี๋ยวบินก่อนจ้าบินก่อนบินก่อนฟิว มันสร้างไหนดี สร้างตรงไหนดีนะตรงนี้แล้วกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะดีนะจึ๊บจึ๊บ ต่อไปก็คือเอาละสร้าง เราทำการสิ่งนี้เลยจึ๊บโผล่ขึ้นมา กระดูกมาให้ใช้งานละ จงโตขึ้นโตโอเคเรียบร้อย เอ้ยก็โอเคดีกว่าต่อไปก็คือต้องไปเอานี่เลยนี่ไงเอาใบไม้มา เอาละจึ๊บโอเคเอาประมาณปกติหัวแกโล้นแน่ <laughs> หัวโล้นแน่ <laughs> ต้นไม้หัวโล้น <laughs> มีความสุขจริงๆเลย แม่ทำอะไรอย่างนี้ความสุขจริงๆเลย เอามาทั้งสองชุดน่าจะโอเคโอ้โห <laughs> ต้นไม้หัวโล้นแล้วโอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรทำเพื่อให้เราเพื่ออยู่รอดเราไม่ส่งก็ต้องใช้อะไรก็ตาม โอเค หัวโล้นไปซะ <laughs> หัวโล้นไปซะโอเคได้มาโอ้ยเกินคาดเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันเอ้ยพังทิ้งไปเลย ต่อไปเราต้องถอนขนนี่ก่อนถอนขนนี่ก็เพื่อสร้างบ้านสุดปลอดภัยของเรา บ้านต้นไม้นี้ก็จะเป็นบ้านที่ป้องกันจากซอมบี้อะไรอย่างต่างกันนานะเอาละ ทีนี้เราก็ต้องทำกล่องคราฟก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บกล่องคราฟวางตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็ค่อยคราฟแล้วกันนะ เอาละมาปูก่อน มันจะปูไงดีเดี๋ยวต้องทำบันไดขึ้นอีกนะเนี่ยใช่บันไดขึ้น บันไดน่าจะวางประมาณตรงนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวตีกรอบก่อนตีกรอบโอเคตีก่อนปึ๊บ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  เฮ้ยขวานไอ้จึ๊บไม่เร็วนี่แน่แม่ขวานนี่ก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหจ้อเลย โอเคประมาณนี้เดี๋ยวออกแบบก่อนในการตีขอบมาตรงนี้ก่อนโอเคทีนี้ พอตีขอบปุ๊บเราก็จะตีขอบมานี่อีกเพื่อทำเป็นระเบียงไอเดียเริ่มมาเริ่มมา ปึ๊บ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 โอเค เดี๋ยวต่อไปคือต้องทำนี่ก่อนไอ้ ทำไอ้ตั้งนี้ก่อนไอ้บันไดก่อนโอเค บันไดไข่ผ้าไหมเฮ้ยน้ำมันกันไกลบ้า <laughs> บันไดเฉย เอาล่ะทีนี้เฮ้ยไม่ <laughs> บันไดดิไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อะไร โอเคว่าปักตรงไหนดี ประมาณตรงนี้แล้วกัน1 2 3บาไม่พอโถเอ้ยแล้วไม่ครับให้หมดล่ะครับ โอเค โอ้โถขาหนึ่งจะเหลือหนึ่งไหมโอเคเรียบร้อยครับผมฟื้บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บโอเคทีนี้เราก็ทำการตีขอบวง เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป ปึ๊บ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  ที่นี้นี่เป็น trapdoor ได้นะ เอา trapdoor น่าง่ายเลย โอเคจื้อปึ๊บปึ๊บ trapdoor trapdoor ก็น่าสนใจดีนี่ ก็น่าสนใจดีนี่โอเคอันนี้เอาเป็น บันได แล้วก็เอาเป็น trapdoor ปื๊ดโอเคเอ้าไม่ใช่ door โอ้บ้าจริงเวอร์ชันเก่า โอเค เอาเป็นนี่วางนี่แล้วก็ ตึ๊บนี่แน่เรียบร้อยโอ้โหสวยงาม ที่ได้แล้วเราก็รู้สึกว่ารูปร่างแบบประหลาดหน่อย เราต้องแบบว่ามันตีแบบ minimal minimal แบบตีขอบตีวง ให้มันดูแบบว่าสวยงามพอสังเขปเธอ ต่อไปก็คือรั้วรั้วมารั้วมา รั้วมารั้วมาฮู้ฮู้ โอเครั้วประมาณนี้เดี๋ยวรั้ว ทำไงเอ่ยอย่างนี้ปะ ไม่น่าใช่เอ้ยใช่เฉย <laughs> ใช่เฉยไม่คิดว่าก่อนมันใช่มันคือใช่เฉย ประมาณนี้โอเคจะทำหลังคาแล้วกันหลังคาแบบมินิมอล ทำแบบมินิมอลโอ้เสียงนี่ <laughs> เสียงน่าตีปากมากลูก <laughs> เอาละฟืบเดี๋ยวทำการเอ้ยไม่ <laughs> รีบมาขึ้นมา ฟืบทีนี้เราก็ ทำการตีขอบวางนี่ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ <laughs> พอตึ๊บตึ๊บแล้วเราก็ต้องเอาตึ๊บอีกรอบหนึ่งโอเคพอตึ๊บแล้วเราก็ทำการเอา slab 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 จึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ก็ค่อยๆลงทีละชั้นหนึ่งชั้น ถ้ามันขี้เกียจเปลืองแล้วก็เราก็จะเอาใบไม้ที่ไม่ใช้ได้ <laughs> ใบไม้ที่ไม่ใช้มาวางตรงนี้ แล้วเราก็ทำการวางขึ้นมาหนึ่งโอ้ย บ้าเลย ต้องเสียสายด้วยโอ้ยเสียสายเหรอไม่เสียสายนี่ว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ ปึ๊บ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  เอ้ยไม่พอไม่พอไม่พอต้องขับเอาหมดเลยว่ะหมดเลยว่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคประมาณนี้พอไอ้ดอนไม่พอไม่ให้พอนี่คือแปลกนะ อะไรนี่คือหลังคาของเราโอ้ย เป็นบ้านที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยเนี่ยเอ้ยทำไปเล่นไปทำสวยนะ <laughs> ทำสวยนะไม่ไปโอเคพอได้หลังคามานี้แล้วโอ้ยบ้าจริง มันติดงี้แหละโอเค นี่ก็ติดหลังคามานี้เรียบร้อยต่อไปก็คือเอารั้วมากั้นอีกรอบหนึ่งอีกแล้วอ่ะถ้ามันไม่ค้าไปเสร็จไปเลยแหละเอ้ยบ้าจริงเลยแกเนี่ย เอาล่ะเพื่อให้นูบิรอดนี่เรามาสร้างเพื่อความสนุกหรือว่ายังไงเนี่ย <laughs> โอเคปึ๊บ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  โอเคหลังคาวันนี้ เรียบร้อย เนี่ยหลังคาบ้านแบบมันดูแบบเฮ้ย มันยังดูแบบว่าไอ้ขาดหายใจอยู่โอเคใช่คือต้นไม้ยังไงล่ะเอามาให้มันชุ่มๆหน่อย ชุ่มๆชุ่มๆ แปะให้มันชุ่มๆหน่อย ปึ๊บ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  แปะให้มันชุ่มๆฉ่ำๆหน่อยใช่ เป็นไงเรื่องต้นไม้เหรอบ้านต้นไม้เหรอ เฮ้ยเป็นไงโอ้โหก็สร้างสวยเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยทำไปเล่นไปอีสวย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  แค่แปะๆไปก็สวยแหละ แปะๆเอ้ยมันก็สวยเองของเอง นี่แหละนี่แหละเรียบร้อยต่อไปก็คือนำเฟอร์นิเจอร์มาปกปิดให้มันแบบว่าดูรอด โอเคคืนนี้ได้โอเค เรียบร้อยโหสวย นะเอาล่ะ <laughs> มันดูกงเก่งกังๆช่างเถอะมันก็ยังดูดีอยู่หรือถ้ามันแบบเกะกะหัวก็เราก็จะยาวนี่แหละแต่ ประมาณนี้ได้โอเคแหละเอาล่ะเฮ้ยนุ๊บเอาของมาเร็วครับครับผมครับผมครับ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  เฮ้ยกังวลจังเลยกังวลบ้าบอเลยฮะเนี่ยอุตส่าห์สร้างบ้านเนี่ยย้ายของมาแล้วเนี่ยมันก็ใช่เพื่อนแต่ต้นไม้มันเตี้ยแค่นี้เพื่อนน่าเดี๋ยวก็มีบ้านใหญ่โอเค ถือว่าเอ้ยสวยงามเนี่ยโอ้ยปกไม้ปกคลุมแล้วธรรมชาติ แน่นอนนะโว้ว นั่นไงดูมันดิโอ้โหมันขยงเลยโอ้โหเป็นไง <laughs> ไม่น่าไปขโมยดูนะโอ้ยขอโทษน่ะยังไงซอมบี้ก็คงปีนต้นไม้ไม่ได้นะบอกเลยแหมบ้านนี้เต็มไปด้วยทำอะไรมากมายเอาล่ะเดี๋ยวเราจัดการนะจัดการยังไงเพื่อนน่าจะไปบู๊เหรอน่าเราตายเพื่อนนะไม่ตายนะ เอาล่ะดูพลังของเจ้านี่ไง ฮึบจะบนซอมบี้เอ้ยเอาล่ะเอาแล้วนี่ไปกินสายฟ้าฟาดนี่แน่นี่แน่นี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 ่แน่โอ้โห บ้านะ ไอ้เอิร์ธนะมันโกงจริงเลยเอาโกงอะไรก็คนมันมีความสามารถพิเศษอะครับเอ้ยลาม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 เฮ้ยสร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้านอีกเอ้ยขอโทษไฟเอ้ยมาอย่ามาอย่ามาอย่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 าโอ้ยสมหน้ากะลาหัวจอก สมหน้าอะไรกูเธอช่วยแกดูนะโอ้ขอโทษครับปรี้โอ้แต่บ้านก็สวยเนี่ยโอเค เอาละนุ๊บฉันคิดว่าอนาคตมันต้องแบบมาเป็นกองทัพแน่ๆนุ๊บเอาจริงดิเออจริงดิ เอาละไงนุ๊บเอาไงดีเอาไงดีเหรอก็ต้องหาที่อยู่ใหม่ดิ หาที่อยู่ใหม่เหรอใช่รู้สึกว่าฉันเคยจะแบบไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่งมานะนุ๊บนะใครเจอมาแล้วก็ นายต้องลอยต้นนู้นนะเฮ้ยนายเอางี้ไหมนายไปหาต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็นายให้ฉันอยู่คนเดียวนะที่ดีนุ๊บเออฉันรอดเชื่อฉันดิ ก็ได้เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวรู้เลยว่านายอยู่แน่นอนนะโอ้ยเจอว่าต้นไม้เอ้ยต้นไม้นี่มันต้องเจ๋งแน่เลยที่นายหาน่ะ เออโอเค เอาละเวลาเอาตามหาแล้วอยู่ดีนะโอเคเพื่อน โอ้โหเพื่อนหาไหนมาเพื่อนโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนเออเป็นไงล่ะโหเป็นไงพลังการสร้างสรรค์อะไรวะเออนั่นก็ถือว่าไปเจอมาพอดีนะนุ๊กนะเจอพอดี เรื่องนี้ต้องมีคมไงนายสร้างอะไรมากเพื่อนนะแน่นอนฉันจะพลังเนี่ยพลังอะไรวะพลังของ ต้นพืชไงล่ะต้นพืชอะไรอ่ะก็ใช้เหล่าพืชพันธุ์มากมายมหาศาลในการปลูกต้นไม้ขึ้นมาน่ะฮะ บ้านต้นไม้นี่นะเออน่ะเอาล่ะดีกว่านู้นนะโอ้ยบ้านของฉันบ้านใหม่ของฉันนี่ไงรับรองว่ากันแน่นอนดิมันในซอมบี้คงปีนแบบมันไม่ได้หรอนะเออเนี่ยมีห้องเอ็นชงเอ็นชาร์มีชมวิวเนี่ยสิ่งน่าชมนะโอ้ยบ้านในฝัน <laughs> ดีกว่าของตู้อีกแต่ช่างเถอะนะช่วยเพื่อนเราไม่คิดมากหรอก นี่ไงมีเตียงมีผ้าห่มด้วยโอ้โหยสบายมีเลยเฮ้ยเชดเอ้ยของสำรองเฮ้ย เอาล่ะทีนี้นุ๊กชีวิตนายมีความสุขแน่นอนถ้าอยู่นี่นะนุ๊กโอ้ยรักเออจังเลยจุ๊บจุ๊บ <laughs> รักเออจุ๊บจุ๊บบ้าว่าอะไร เดี๋ยวล่ะทีนี้นายต้องทำตัวดีนะเข้าใจไหมถ้ามีซอมบี้มาบุกแล้วก็เนี่ยนายสามารถใช้เนี่ยกันได้นะนนนะโอ้ยโคตรเจ๋งโอ้ยสุดยอดเลยฉันรักที่นี่ว่ะอยู่ตายปะอยู่ตายได้ก็ดีแต่ต้นไม้นี่นะสามารถกันจากซอมบี้เพราะว่ามีกลิ่นแรงเฉพาะตัวนี่มโนปะเนี่ยไม่ได้มโนเนี่ยดูดิพวกพืชพันธุ์ต่างๆนานาเนี่ยมาช่วยกันซอมบี้ดูไหมโอ้ยแจ่มเลยผมชอบที่นี่รู้งี้มาทำตั้งนานแล้วบ้าอะไรที่อุตส่าห์ช่วยนะเข้าใจไหมถ้ามีซอมบี้ก็บอกนะ งั้นไปก่อนนะโอ้ยขอบคุณครับอยู่คนเดียวคงเหงางั้นก็มาหาฉันได้นะเออว่าบ้านนายก็แคบๆนี่แบบ มีปิกนิกได้สบายๆเนี่ยโอ้ยใช่เพื่อนแจ่มจริงเลยบ้านต้นไม้คือที่สุดนะเพื่อนนะเออใช่บ้านต้นไม้คือที่สุดแต่ว่านะ <laughs> บ้านเก่า บ้านนี้มันยังแบบดูดีเลยว่ะเลยอ่ะเอ้ยน่านะโอ้แต่ว่าให้เลือกได้ระหว่างนี้กับนี้ก็คงเลือกได้แหละนะเฮ้ยบ้านต้นไม้ the best